พามากินตำแซลมอนนะคะพี่น้องคะแซลมอนหั่นเตาแห้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินตำแซลมอนนะคะพี่น้องคะแซลมอนหั่นเตา ป๊าดพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งอวบแห้งแห้งอะพี่น้อง ใหญ่มากนะคะ หายากเด้อพี่น้องรุ่นนี้นะ นานๆทีจะเจอนะคะ แบบ <laughs> ใหญ่แห้ง ก็เลยอยากให้ดูนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้อง ลีลาไปนิดนึง อยากอ้าง เฮ้ย แม่นี่ฟงเลย เอากินเถอะ <laughs> เลอะเซอะเริ่มเซิมค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ ตำใส่เม็ดกระถิน หอมดอง เอา กินแบบนี้บ่อยๆ เกือบทุกมื้อละว่าติ ดูแลตัวเองยังไงคะ พี่เหวินทำ เอ้ยเหวิน พี่น้อง มันกินไฟเบอร์ กินโปรไบโอติก กินพรีไบโอติกก็กินนะคะ ก็ดูแลเจ้าของนำ ทำร้ายไปด้วย กินไปด้วย <laughs> ก็ยาถ่ายพยาธิก็กินนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็แซลมอนกับกุ้ง มันได้มาเบิ่นมันมาเฮ็ดกินเลยเด้พี่น้อง มันจะไปใส่ห้องฟรีซ อุณหภูมิติดลบเท่าใดก็ล่ะพี่น้อง ที่มันสามารถฆ่าถ่ายพยาธิได้ ตู้แช่ นำมันลงไปค่ะ บักหลายมื้อเป็น โอ้ เป็น 10 20 มื้อก็มี บางเทื่อเป็นเดือนก็มีอะค่ะ ออกมากินมันก็ยังสดอยู่ หน่อยที่เวินสิซื้อมาแล้วกินเลยนะคะ กุ้งกับแซลมอน ตั้งใจว่าสิมาเว้าสู่หมู่ฟังให้ว่าติดลบเลย เนี่ยพี่น้องเบิ่งนะคะ เขาบอกอันเนี้ย ลบ 35 องศาแช่นี่ให้มีเวลาประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะพี่น้องคะ แช่ไว้เลย อย่างต่ำ 15 ชั่วโมง แต่ถ้าลบ 20 องศาน่ะ แช่ไว้เลย 7 วันขึ้นไปนะคะพี่น้องคะ เออ นั่นล่ะ แต่ว่าตู้แช่ธรรมดาบ้านเฮานี่ก็แช่ไว้เลยพี่น้อง ก็มันก็ได้อุ่นใจแหน่จักหน่อย จักมันสิตุ๋ยบ่ตุ๋ยนะคะ เออ นั่นล่ะ เฮาก็มีการเซฟเจ้าของ มันอาจจะไม่เห็นผล แต่ว่าก็สบายใจจังซี้แหม <laughs> อาศัยตั๋วเจ้าของอะนะ เออ ตั๋วผู้อื่นบ่ได้ดอก เพราะปึก ตั๋วได้แต่เจ้าของนี่ล่ะ เออ นั่นล่ะ มาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันบ่มีหยังดีที่สุดในปัตตภีดอกพี่น้อง ทางที่ดีคือเลิกกินนะคะ <laughs> เซาบ่ได้ก็คือว่าล่ะ มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง สาวอันนี้บ่มักนิสัยว่าซั่น หน่อใหญ่จะบ่อ่อน ส่ำกันละติกับยามเป็นสาว มักบ่าว เขาบ่มักก็ตั๋วเจ้าของว่าเขามัก ไห้เงือกๆ ไป อกหัก อกหักหยัง จะมาอกหักหยัง เขาบ่ได้มักเจ้าแต่ทีแรกแล้ว <laughs> เจ้าคิดไปเอง เออ <laughs> โอ้ย อีแม่งขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ